สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 30 พฤษภาคมถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ ดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดี เป็นปัญจมหาบุรุษโยค อยู่ในภพตนุภพของคุณเองนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ แต่ก็จะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ แต่ก็มีความมั่นคงค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจริญการงานของคุณโคจรไปอยู่ในภพพันธุ แม้ว่าจะได้มาตรฐานของดาวเป็นประนะคะ แต่ก็เป็นองค์เกณฑ์อภุเกณฑ์ค่ะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำที่ได้มาตรฐานองค์เกณฑ์อภุเกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่งผลดีกับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ งานที่คุณได้รับมอบหมายนั้นนะคะ จะมีความสำเร็จดีค่ะ มีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานค่ะ แต่ว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาและเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูคู่อริค่ะ และดาวพุธเองก็มาจากเรือนอริด้วยนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องระวังในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ ระวังการเจรจาการสื่อสารกับคนรอบๆตัวค่ะ และนอกจากนี้ดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนมรณะที่ไปโคจรอยู่ในภพปุตตะนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ต้องระวังลูกน้องบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพระราหูเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นเทวิโชคไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนการงาน ที่ได้มาตรฐานเป็นองค์เกณฑ์อภุเกณฑ์นะคะ แต่ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธนะคะ ที่เป็นคู่ศัตรูค่ะ แล้วก็ดาวมฤตยูในภพพันธุค่ะ และดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ ก็โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีคู่สมพลที่เป็นเจ้าเรือนสัจชาและเจ้าเรือนวินาศและดาวเกตในภพสัจชาค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีโชคดีจากในเรื่องของการเงินที่เข้ามาแบบที่คุณนั้นไม่คาดคิดค่ะ คุณจะมีช่องทางการลงทุนสร้างรายได้ใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีรายได้จากงานพิเศษที่เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ มีเพื่อนฝูงครอบครัวนำช่องทางการสร้างรายได้ หรือว่ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ส่งผลให้การเงินการทองของคุณในสัปดาห์นี้จะมีความคล่องตัวมากค่ะ แต่ว่ารายจ่ายในสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างจะจุกจิกเช่นกันนะคะ หรืออาจจะต้องนำเงินไปเพื่อเคลียร์ภาระหนี้สินหรือว่าภาระที่เกี่ยวกับในเรื่องบ้านรถยนต์ต่างๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีมังกรก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยสิ่งของที่ไม่จำเป็นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในสัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังโสดในสัปดาห์นี้ คุณจะเป็นที่หมายปองของหลาย ๆ คนเลยทีเดียวค่ะ จะมีคนมาชอบมาขายขนมจีบคุณนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งนะคะ คุณจะไปชอบเขาค่ะ แต่หากจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณก็จะต้องใช้เหตุผลใช้สติในการตัดสินใจมากกว่าในเรื่องของอารมณ์นะคะ ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ค่ะ และสำหรับความรักของคนที่มีคนรักมีคู่ครองมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ความรักของคุณกับคนรักนั้นสดชื่นขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยค่ะ มีการเอาอกเอาใจดูแลกันอย่างดีนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ